สวัสดีครับ อยู่จอมควน ข้าวแปลงไม้ครับ ข้าวแปลงไม้ มาขอนบนจอมเนินก่อน มาเก็บบนมาเก็บไม้บนจอมเนินก่อนครับ ข้าวแปลงไม้ครับลองแปลงไม้ครับเอามาจากข้างบนก่อนครับ เอาจากที่ชันมาก่อนครับ เมื่อคืนเมา นอนนอนดึก ตีสองตีสามเพื่อนมาครับหนังข้างสั้นกัน ดื่มนิดน้อยครับ เมาบ่รบกวนต้องเอามาทำงาน หัวเจ้าว่าใต้ มาทำงานหัวเจ้าครับ ไม่เอาช้างเดินขึ้นควรลงควรครับไม่ใช่แรงทึ่งครับ ความรู้สึกนี้ต้องเจอตัวเองครับ ไม่บอกไม่รู้ครับ ไม่บอกเองไม่รู้ครับรู้สึกครับ ว่านี่เป็นลมครับ ไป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 สายเว้ย ไปบอกได้แล้วไปไปไปสาย ไปไปทางกินสองวันเลยครับตอนนี้มั้ง นี่ต่อรางครับนี่ครับนี่ครับในแปลงเลยครับนี่โว้ว สุดยอดครับ ไปได้ครับตันไป ไปไปได้ ไปกดได้ กินก่อนผมนี้ตึงไปได้ไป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 ได้ ต้องไอ้โตมาข้างหลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแล้วอย่าไปไป ไปไป ไป โอ้ยได้มาโอ้ย มาโอ้ย ไปไป ไม่ตึง ต้องตันเลื่อนตันนิดไปไปไปละลง ไปโอ้ย ไปไป ไป ก้อยนะก้อยนะ ก้อยนะไม่ใจลูกช้างนะละมาผ่าวิ่งนะตุ๊ตี ไม่ยิกไปนะโอ้ย ไปคว้าไปโอ้ยโอ้ย ไปไป โตมาโต มาริโอมาแล้วครับมาริโอมาแล้วครับ เฮ้ย ควันคนนี้ลอยรถครับควันคนนี้ควันควันนี้ลอยรถครับ เบนจางง่ายครับ นี่ครับล่อไม่ล่อเลยป๋าก่อนนะครับ ไปตันไปไปไปโอ้ย ไปไปไปโอ้ย โอ้ยอ้อ ไปไปเดิน ราดลมราดลมเรียกควันกระตกหลืนเอ้ยเล่นเถือกกันแล้วไปไปเว้ย แม่เอ้ยได้ว่าต่อรางนั้นไม่ได้ทำไม่ได้แล้วแหละไปเลยไป ไปนั่นแหละรอกันไป ไปไป โอ้ย เอ้ยแม่ไปไป เออไปไปไปเฮ้ยอ๋อเรายกเลอะเลย ไปไป เฮ้ย เราเลยนี่แม่เอ้ยแม่ ได้ต่อรางนี่คืนนี้ปล่อยกินหัวนี่ลำตุ่มตรงนี้แบบพลื้อปะ ไปไปไป ตีแต่ห่วงนั่นแหละแล้วไม่เดินนี่ปอนี่ตึงไง อ๋อจองกับหม้อเดี๋ยวใจโอ้ยไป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  ไป คอยไปไปโอ้ยกว้าไปโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยาโอ้ยไปให้พ้นดีว่าไหม ไปเว้ย ไอ้ยา เอ้ย ออบจันเอ้ยโอ้ย โอ้ยกูก็ตีลุ้นพลัดโอ้ยไปโอ้ยไปไปไป ไปไป ไปไป ไป ไม่ทำเป็นเล่นไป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 ลงน้ำมาเล่นน้ำกันหลังเราไปไปโอ้ย โอ้ย แม่ปลัดลงหน้าจางออกมาโอ้ยโอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย ไปไป โอ้ย ตายมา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 ไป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 โอ้ย โอ้ย ไปตายมาโอ้ย ตายโอ้ยตายโอ้ย มามาโอ้ย ไปโอ้ย ไปโอ้ย ไอ้ยาจางนี่ หยุดกี่วันแล้วมึงอ่ะหืมหืมหืมไม่ได้ทำไปโอ้ยไป มาละวันนี้วันนี้อย่าไปอืดไป ไปไป จันกันเลยปอ จันกันเลยปอโอ้ย เออไปโอ้ย โอ้ย คอยคอยคอยพายกว่าพายกว่าพายกว่าเออพายกว่า พายกว่า ไอ้ยา พายกว่า พายกว่าโอ้ย พายกดกว่านี่ อุ้ยไป ไปไป ไป ไปไป ไปไปโอ้ย เหลียวหึ่งรอนตีห่วงอีวันแล้วไม่เดินนี่ปะนี่โอ้ยไป ไปไปหึไปไป ออนบายไรอยู่ไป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 กว่าไปกว่าไปกว่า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 ไปโอ้ย ละลงนี่ ไม่ใช่มาซ้ำตอนนักกันจริงแต่ละลงนี่ไป ใส่ตอนเดียวหยิกไตโอ้ไงโอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไป ไป ไปไปเข้าทางแล้วไปเออไปเข้าทางแล้วไป ไป กว้าไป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 กว้านั่นมันใจไอ้บ้านี่ไปไป ไป ไปไป โอ้ย โอ้ย ไปไปฟังไปเลยก้าวบาอยู่เลยไปไปไปโอ้ย โอ้เอาดูเอา กาม ไอ้ยา ไปถึงไว้ ถึงไว้ไป <coughs> ไปแล้วนั่นน่ะก้าวต่างแล้วไปแล้ว เดินตามทางไม่ไหวเถอะเพ่ ไปแล้วไป เดินลัดลงทางนี้ไปไปไป ไม่หูยังไม่ปะโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไปไป เราไม่บอกอยู่ตรงนั้นเรา ไม่อ่ะไอ้ปลายไม้กวาดได้แล้วตั้งหม้อตั้งเตาเลย ไม่ต้องกินกับแก ไปเองครับไปเองครับ โรงงานไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปยิกเลยครับ <coughs> เออ หมูเทือนอยู่ในแปลงไม้ครับ นี่ครับดุดครับดุดได้เจ้ามือเลยนี่ หมูเทือน ไปได้ไปไปลงตาลงไปไป โอ้เนาะลงไปเลย ไปไป โอ้ย เฮ้ยเล็บละเฮ้ยเล็บ ปลายไม้พระจุบแดงไม่ประจะอ้วไม่ใจไม้จางก็ว่าแล้ว มามารถไถโอ้ มาแมคโคร นี่ปะนี้ต้องมาจางครับ จันนิ่งๆนะครับโน่ ไปไปใจไปใจ โอ้ย ใจไปป้าใจไปไปดูไป เนี่ยจากเดียวลำนี้ก็ก็ เอาเอาแล้วก่อนลงแล้ว นี่คือนี่ลำนี้ลำไปก่อนเดียวพอ เปรม ลำว่าเดียวป้าใจอุ้ย หัวอยู่กลางครับ ไปไปใจไป ไปใจไป ไป ไปใจ ไป ไปไปเออนั่นไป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 ใจ ไม่ใจ กล้วยไม่ใจอ้อยตัวละซ้ำ หันมาเลยที่กินนี่ไปอุ้ย ไปไป ไปไป โดดออกมาละ โอ้ยล้างตีนก่อนครับ ไปเดี๋ยว ไปอุ้ย อุ้ย โหนลงมาแล้วครับโหนลงมาแล้วไปอุ้ยไป ไปบ่าไป ว้าว โอ้ย คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง หลับ มากกว่ามาเอ็ม กว่ามาเอ็ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย กว่ามาเอ็ม เอ็ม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  เอ็มเอ็มต่อรางรู้ต่อรางแล้ว มาเอ็มโอ้ย เอ็ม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 กว่ามาเอ็มเมื่อ กว่าเมื่อเอ็ม กว่ามาเอ็มโอ้ย มาโอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย ใจตู้ถอนน้ำช่วยปอนว้าวปอนครับพอไปวีซี ไปไปโอ้ย ว้าวเล็งออกก่อนด้วยเอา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  ลืมมันเกเรมันนี่อยู่อ๋อออกมาเลย เอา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 ไอ้ยะ ฮ่า เออ เอาเอาเอา เอาได้นะ ได้ไปไปไป ได้ไปได้มาแล้วไปลงไม้ โอ้ย เอา แย่เครื่องครับ สุดยอดครับเอ้ยยา มันบายแต่กินเยอะอะไรแบบนี้ได้ไง กินไม่ได้ครับ ปากเลย ยาน้ำดีเหลือเกิน มาเอ็มมาเอ็มกว่ามาเอ็ม
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่หมดเลย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะต้อง
ต้องตอนยังมองไงมา มาเอ็มมาเอ็มเอาเนี่ยไม้เอาที
ตอนวันนี้
เออ ก็มองทีเดียวมันแล้วเนี่ยตามต้น เอาเอาไป ไปมาเอ็มเอ็มเอ็ม กว่ามาเอ็มเอ็มเอ็ม กว่ามาเอ็ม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  กว่ามาเอ็ม เมื่อกว่ามาเอ็ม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  เมื่อมาเอ็ม กว่ามาเอ็มกว่ามาเอ็มกว่ามาเอ็มเอ็มมาโอ้ยจ้าเลยบ้ากินอยู่ตา มาเอ็มมาเอ็ม เออ มาเอ็ม มาเอ็มมาเอ็ม เอ็มเอ็ม เมื่อมาเอ็ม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  มาเอ็ม เอ็มโอ้ยเอ็มโอ้ยเอ็มโอ้ย แม่เอ้ย มาเอ้ย มามาเอ้ย มาเอ้ย เปล่า มาเอ้ย
รถมาก ป้าไป ตอน
เอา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 
เอา
มาเลยครับ เอา ผ่ายกว่าเอ้ย ปอนครับปอนมาเลยครับ
ตอนตอนตอน
อืม
โอ้ได้ อย่างนั้นไม่ดีนั่น
ไปกว่าเอ้ย กว่าเอ้ยกว่าเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาเอ้ย ไปเอ้ย ไปเอ้ยเรา โอ้ยไปเอ้ย โอ้ยกว่าไปกว่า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 ไปกว่ากว่าไปกว่าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา ได้ไหม
ว่าไปได้ ไปริมลิงนู่นเลย
ไปกว่าไปกว่าไปกว่าโอ้ยกว่าโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ยไปโอ้ย ไปไป ไปไป เอาเอาเอา ได้ไหม เอาเอา โอเคครับ ก็ยัดรถโซ่ครับเถื่อเพครับมือเปื้อนครับต้องต้องเก็บตัวทับครับสวัสดีครับ